สวัสดีค่ะ ยายเนยตาหมีหนีเที่ยวตามเคยนะคะ วันนี้ยายเนยต้มไก่บ้านค่ะ แต่ว่ายายเนยมาแปลกนะวันนี้ แทนที่จะต้มด้วยแก๊สนะคะ ยายเนยมาต้มด้วยฟืนค่ะ เหตุผลที่ยายเนยต้มด้วยฟืนวันนี้นะ หลังจากยายเนย ตกแต่งต้นไม้ตัดกิ่งอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยได้ฟืนมามากมายเลยอะ่ะ เนี่ยกองเบ้อเร่อเลยนะคะ ตาหมีก็ตัดเป็นท่อนๆไว้ แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ วันนี้ก็เลยลองนำมาใช้ต้มไก่ดู ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าต้มไก่บ้านเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากๆ เปลืองแก๊ส แทนที่เราจะทิ้งไม้ไว้เปล่าๆนะคะ เราเอามาเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ มันก็มีประโยชน์นะคะทุกคนในสถานการณ์ที่แก๊สแพง ไฟฟ้าแพงอย่างนี้นะคะ แล้วเห็นบอกว่าการทำกับข้าวด้วยฟืนด้วยถ่านเนี่ยอร่อย คนโบราณเขาบอกนะคะ สมัยเด็กๆยายเนยก็ก่อฟืนหุงข้าวทำกับข้าวแบบนี้ค่ะ ก็เห็นกินได้ไม่เห็นเหม็นควันฟืนอะไรต่างๆที่เหมือนเขาว่าเลยยายเนยว่ามันก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูหน้าตาไก่บ้านเลย ดูสีสันนะคะ นี่ยายเนยต้มไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อาจจะยังไม่เปื่อยอะค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้ยายเนยจะชิมไก่บ้านที่ยายเนยต้มว่าอร่อยไหม อย่างที่คนโบราณเขาบอกว่าทำกับข้าวด้วยเตาฟืนกับเตาถ่าน มันจะอร่อยกว่าแก๊ส มันจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาลองดูนะคะทุกคน หรือว่าอยู่ที่ฝีมือก็ไม่รู้นะ ยายเนยทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่วันนี้ยายเนยมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ยายเนยก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำอะไรแปลกๆค่ะ แล้วคิดถึงอดีตเก่าๆสมัยเด็กๆนะ ย้อนอดีตดูเนี่ยเราจริงๆนะคะยายเนยทำนอกบ้านค่ะ ทำตรงสวนข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็มีคนให้กำลังใจยายเนยด้วย ดูดิ จี เดี๋ยวค่อยกินนะลูก คงจะหิวแล้วค่ะทุกคน รอกินต้มไก่นอนเล่นก่อน ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายเนยไปเปิดไฟก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพอสุกแล้วยายเนยจะชิมต้มไก่ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวตามยายเนยไปดูเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถตาหมีมาแล้วค่ะ คนชิมของยายเนยนะคะ หลังจากเอาวัวเข้าคอกแล้วค่ะ เขาขับรถบิ๊กไบค์ค่ะ นายช่าง 500X นะคะ เดี๋ยวชิมไก่ให้เนยหน่อยนะวันนี้ ยายเนยต้มฟืนนะพ่อ ยังไม่เปื่อยเลย เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ตาหมีเป็นคนชิมค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ตาหมีได้เวลาชิมต้มยำไก่ของยายเนยแล้ว ดูหน้าตาก่อนนะคะว่าเป็นยังไง หน้าตาต้มยำไก่ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองชิมดูก่อนพ่อ ถ้าไม่เปรี้ยวไม่เค็มก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำปลากับมะนาวลงไปนะคะ โอ้ มะนาวยังไม่ได้เติม เติมมะนาวก่อนพ่อ ดูต้นมะนาวก็อยู่ข้างๆเลยนะคะทุกคน เก็บมะนาวสดๆจากต้นตรงนี้เลยค่ะ อาตาหมีใส่ซี่ใหญ่ๆเลยจ้ะ มะนาวเรามะนาวตาฮิตินะ ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่เก็บจากสวน มะนาวน้ำเยอะมาก
ชอบเปรี้ยวครับ
บ้านนี้ชอบเปรี้ยวค่ะ ดีแล้วที่ปลูกมะนาวไว้ ในช่างชิมเลย ถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเติมน้ำปลานะ น่าจะไม่เค็มหรอกยังไงว่า
โอ้โห
น่ากิน
ไม่เค็ม
ไม่เค็มเติมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาเลยค่ะ อร่อยย่างทีนี้ชิมไหม หลังจากต้มไก่บ้านด้วยฟืนนะคะ วันนี้ก็มาถึงเวลากินแล้วค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ อร่อยไหม
โอเค
โอเคแล้วตาหมีบอกว่ากินได้ เหม็นไม่เหม็นควันฟืนนะคะ เดี๋ยวเนยขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เอาคลิปนี้นะ ไว้แค่นี้ก่อนตาหมีลาเพื่อนๆไปก่อนสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ